ไพ่ของคุณในรอบของเดือนกันยายนนี้ มีความมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งในบางโซนนะคะ มีความหลั่นล้าในบางจุด แล้วก็มีความโอ้ว้าวนะคะ ในเรื่องของการงานด้วยนะ ไปลุ้นกันดีกว่า ในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีพิจิกขาบอกเลยว่างานเขาใหญ่ นะคะ ดูจากไพ่ที่ปรากฏเนี่ย คือเดือนนี้มีโอกาสที่ชาวราศีพิจิกบางท่านนะคะ ในงานที่ตัวเองทำอยู่มันจะข้องแวะนะคะ กับเรื่องของแบบเขาเรียกว่าอาจจะเป็นงานใหญ่ขององค์กร งานใหญ่ของหน่วยนะคะ จะเป็นงานบุญก็ตามแต่หรืองานอะไรก็ตามที่เขาเรียกเป็นงานประเพณีขององค์กรนั้นๆน่ะ เออ พี่ปี้ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันน่าจะ เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เนื่องจาก หน้าไพ่ที่มันปรากฏเนี่ยมันเป็นการรวมตัวกันของพนักงานของคนแบบจากหลายภาคส่วนอ่ะ คือเข้ามาช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อทำงานใหญ่อย่างหนึ่ง อันนี้ที่สังเกตเห็นจากไพ่นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เดือนนี้ถ้าใครบอกว่าเอ้ยไม่ได้อยู่องค์กร ไม่ได้อยู่องค์กรแบบทำทำงานแบบเอ่อเจ้านายตัวเองธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่มันมีความเชื่อมโยงกันคือมีโอกาสที่คุณอ่ะอาจจะได้ไปข้องแวะกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะ เข้ามาติดต่องานกับคุณนะคะ เช่น ตัวคุณบอกว่าคุณอ่ะเป็นคนขายของอย่างเดียว คุณอาจจะขายอาหารอย่างเงี้ยสมมุตินะ ก็อาจจะได้รับออเดอร์ที่มาจากลักษณะขององค์กรที่จะต้องไปเอาไปเลี้ยงคนหมู่มากหรืออะไรเงี้ยนะคะ feel มันจะมีความสอดรับกันในลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่ทำงานในองค์กรอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าแบบมันมีงานยักษ์งานใหญ่รออยู่อะคำว่างานยักษ์งานใหญ่นอกเหนือจากบริบทที่บีบี้บอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันอาจจะเป็นงานประเพณีขององค์กร หรือเป็นการ การทำบุญครั้งใหญ่ขององค์กร งานการกุศลครั้งใหญ่ขององค์กร นั่นหมายถึงว่ามีอีกแบบนึงก็คือเป็นลักษณะของการทำงานที่เหมือนกับเป็นงานที่มันก้าวหน้ามากขึ้นแล้วอะนะคะ งานก้าวหน้ามากขึ้นแล้วทีนี้มันเหมือนกับ การทำบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานเนี่ยเนื้องานบางอย่างเนี่ยมันจะมีความโตขยายขึ้นไปอีกอะเออนะจากเดิมทีที่คุณอาจจะแบบทำแล้วดีลแค่คนสองคนอย่างเงี้ยมันอาจจะกลายเป็นแบบต้องไปดีลงานกับคนสิบคนอย่างเงี้ยสมมุตินะคุณจะเห็นถึงความแตกต่างสเกลงานตรงนี้ที่มันเริ่มจะต่างกันขึ้นไปละคุณจะรู้สึกได้ว่าเอ้ยทำไมงานนี้มันดูหินจังเลยมันดูเยอะจังเลยดูใหญ่จังเลยนะคะงานประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยข้อดีจากการที่ไพ่ปรากฏเนี่ยนะคะในแง่ของการงานของชาวพิจิกเองเนี่ยในเดือนเนี้ย มันจะมีความก้าวหน้าพุ่งทะยานเติบโตเป็นอย่างดีนะคะทำแล้วมันจะปังเออใช้คำนี้ดีกว่าน่าจะน่าจะเห็นภาพง่ายขึ้นเนาะทำอะไรมาก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่เข้าตากรรมการเดือนนี้มันจะเข้าแล้วแหละ <laughs> นะมันจะเข้าแล้วมันจะเห็นนะคะทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือการทำงานเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งในไพ่ของที่มันปรากฏเนี่ยนะคะคือ การทำงานเป็นหมู่คณะให้ผลดีนะคะถ้าก่อนหน้านี้ทำแล้วต้องลุยเดี่ยวลุยเองคนเดียวเดือนนี้จะเริ่มมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้บ้างละนะคะจะเริ่มแบบขอขอเอ่ยปากขออะไรใครขอช่วยขออะไรใครจะเริ่มได้รับคำตอบว่าแบบว่าโอเคเดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวพยายามช่วยนะตรงนี้ก็ว่ากันไปนะคะมันจะเห็นในจุดเนี้ยมากขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องที่ดีใครทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว ก็ถือเป็นข่าวดีของคุณนะ เพราะว่ากะเกณฑ์เกณฑ์การปรากฏของไพ่เนี่ยมันขึ้นมาแล้วบ่งบอกว่างานทีมคือรุ่งงานทีมคือดี ถ้าทำเดี่ยวอยู่รับผิดชอบงานเดี่ยวๆแต่ขาดคนที่เป็นคนที่เป็นผู้ช่วยบางอย่างขาดคนคอยช่วยเหลือในเวลาที่มีปัญหาบางกรณีเดือนนี้จะเริ่มผ่อนคลายในประเด็นนี้มากขึ้นนะคะ ทีนี้ การเงินเป็นยังไง การเงินก็ดีไม่แพ้กับเรื่องของการงานละค่ะ เพราะต้องบอกเลยว่า ภาวะการเงินของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสด้วยนะคะที่ชาวราศีพิจิกบางท่านเองเนี่ยอาจจะมีการตัดสินใจค่ะใช้จ่ายเงินไปในเรื่องของการเดินทาง การเปิดประสบการณ์บางอย่าง การซื้อประสบการณ์บางอย่างนะคะ การใช้เงินด้วยเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว การใช้จ่ายเงินด้วยเรื่องของการพาคนใกล้ตัว คนในครอบครัวไปพักผ่อน บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะ ในรอบของ เดือนกันยายนเนี้ยนะคะ เพราะว่าไพ่มันปรากฏในลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วน บางคนนะคะที่ทำงานในสายธุรกิจที่เกี่ยวกับกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะนะนักท่องเที่ยวหรือการทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการที่จะต้องพักผ่อนหย่อนใจอะนะธุรกิจ part ธุรกิจพวกนี้เช่นอะไรบ้าง คนขับแท็กซี่อ่ะนะคะสายการบินอ่ะคนทำงานสายการบิน airline อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อะไรอีกเอ่อผู้ให้บริการที่พักโรงแรมอ่ะนำทัวร์อะไรพวกนี้นะ feel ประมาณนี้นะคะ จะค่อนข้างโดดเด่นการเงินจะค่อนข้างโอเคหน่อยในรอบของเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วก็มาขยับมาดูในเรื่องราวของ ความรักและความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสดเองในเดือน กันยายนนี้จะไปกรกฎาคมแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนลิ้นพันกันนะ กันยายนเนี้ยนะคนโสดเองก็มีความรู้สึกว่ายังโฟกัสนะคะกับเรื่องของงานอยู่ หรือมีเรื่องอื่นให้ใส่ใจมากกว่าแค่แบบเรื่องของว่าใครจะมาชอบเราหรือใครจะมาเหลเราจะมาสนใจเราขนาดนั้นไหมบี้มองว่าน้ำหนักของไพ่มันออกไปในเรื่องของการที่แบบ คุณรู้สึกดีกับสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลานี้ happy กับการอยู่กับตัวเองได้ chill กับตัวเองได้ก็โอเคนะคะ ส่วนในแง่ของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะสังเกตได้ว่าไม่คุณก็คู่ของคุณน่ะจะรู้สึกสัมผัสและก็ แสดงออกในเรื่องของความรักหรือการได้รับความรักเหมือนเป็นการเหมือนกับว่า อธิบายแบบนี้ดีกว่า ระหว่างคุณกับคู่ของคุณอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละที่แบบเราเรา ถือปฏิบัติทำบางสิ่งบางอย่างให้ตลอดเช่นแฟนของคุณที่เป็นชาวราศีพิจิกแฟนของคุณที่เป็นชาวราศีพิจิกนะเขาเตรียมเสื้อผ้าให้คุณทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้าซึ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าเออมันก็ปกติมันก็เป็นอะไรที่เขาทำอยู่แล้วแต่เหมือนเดือนนี้ค่ะสิ่งที่ไพ่มาสะท้อนคือเหมือนคุณจะรู้สึกว่า เออ ทำอะไรให้เขารับรู้สักหน่อยดีกว่าว่าเราขอบคุณนะ เออคุณเข้าใจความหมายไหมเหมือนฟีลประมาณว่าแบบอาจจะพาเขาไปเที่ยวหรืออาจจะพาเขาแบบไป คาเฟ่ไปอะไรที่แบบเขาชอบอะแล้วเหมือนคุณมีความรู้สึกว่า เออคุณทำเพื่อให้เขาได้รับรู้ว่าคุณขอบคุณเขานะคุณรับรู้มาตลอดว่าเขาทำสิ่งดีๆให้คุณและคุณก็อยากจะให้เขาได้รู้สึกว่าเออให้เขารู้สึกดีอะกับสิ่งที่คุณพยายามทำให้เขาด้วยเหมือนกันนะคะฟีลมันเหมือนประมาณแบบนี้เหมือนเราเราแสดงออกซึ่งบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าเรารู้เรารับรู้ได้นะว่าที่เขาดูแลเรามาตลอดอะเรารู้นะว่าเขารักเราเออเขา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 รักเรานะแล้วเราก็อยากทำอะไรเพื่อแสดงออกให้รู้เหมือนกันว่าเอ้ยเราก็รักคุณที่ผ่านมาที่เราอาจจะไม่พูดเราอาจจะเฉยเนี่ยแต่เรารักคุณนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะฟีลมันเป็นประมาณอย่างนี้เนาะส่วนในเรื่องราวของสุขภาพนะคะไพ่บอกว่าพักผ่อนบ้างเด้อ <laughs> นะนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดโซเชียลนะคะสายตาอาจจะปวดพร่าเบลอได้นะคะในการเรื่องของการจ้องจอโทรศัพท์มากๆนะไพ่ก็บอกว่าเอ่อเดือนนี้ของราศีคุณก็จะหนักไปเรื่องนี้เป็นพิเศษติดจอติดโซเชียลนะคะเสพสื่อเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเว้นระยะการทำ detoxification ในเรื่องของเทคโนโลยีบ้างก็ได้นะคะบางบางโหมดก็อาจจะเข้าสู่โหมดนี้ได้บ้างก็ได้เสาร์อาทิตย์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเป็นการ set goal ของตัวเองเอาไว้ตั้งเป้าหมายของตัวเองเอาไว้ว่าโอเคกลางคืนจะไม่จับโทรศัพท์แล้วนะตั้งแต่เวลากี่นี้เป็นต้นไปก็คือไม่จับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาตะกร้ามาตั้งเอาไว้หรือบางคนเนาะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเหมือนกันนะบางคนเขาก็ใช้เทคนิคแบบกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องฟังอะไรก่อนนอนใช่ไหมคุณก็อาจจะใส่หูฟังที่เป็นหูฟังไร้สายอะค่ะแล้วคุณก็เอาโทรศัพท์ไปไว้อีกห้องนึงก็ได้นะเพื่อที่จะแบบลดสัญญาณบางอย่างที่มาจากคลื่นอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ค่ะที่จะรบกวนการพักผ่อนของคุณนะคะอ้าวหวังว่าจะได้รับประโยชน์กันไปทั่วทุกคนเลยทุกราศีเลยนะคะสัปดาห์นี้ของเราครบแล้วสี่ราศีนะคะก็เต็มที่ในทุกๆสัปดาห์นะคะหวังว่าจะได้รับประโยชน์กันอย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันเลือกรับพลังงานจากไพ่ไปนะคะไม่ว่าไพ่ของคุณจะขึ้นมาน่ารักแค่ไหนหรือว่าน่าตีแค่ไหนยังไงก็ตามทีแต่ว่าในทุกๆการปรากฏของไพ่มีข้อดีของมันอยู่เสมอค่ะให้คุณไปเตรียมรับมือให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและให้เราใช้สติในการรับฟังและดำเนินชีวิตของเราในทุกๆขณะด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ตรงนี้เวลาเดิมเลยนะคะกับรายการศาสตร์มูคู่สติ